ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวก็รู้
โอเคโอเค โอเค
สวัสดีครับน้อง
เฮ้ย
เย็ดเย่
แม่นยังวะ
เอาตายนะเดี๋ยวนี้ตายนะ What the fuck? มาจัดเลยเอา5ตัวนะ
โอเคกดเลยนะ
โอเคกดเลย เดี๋ยวก็รู้ว่ารุนใครแรงกว่ากัน
ผมใส่จอ200มานะ
ก็เปิดเลยดิครับ เอา200ก็เปิดเลยดีครับ พี่ก็ยิง
โอเคโอเค โอเค
สวัสดีครับน้องเจอแล้วเจอแล้วเป็นยังไง
เมื่อกี้มีคนโทรมาเฉย
อะไรครับใครโทรมาครับหิวไม่เก็บนะครับหิวไม่เก็บนะครับ
เยี่ยมีคนโทรมา
ได้ครับได้ครับ
แก๊ปโทรมาพอดีเมื่อกี้
แน่แก้วโทรมาแก้วโทรมาใจเย็น อุ้ยจะตายนะน่ะจะตายนะน่ะ
โอเคไอ้ยังยิงไม่โดนเลยสัก
สวัสดีครับน้อง อุ้ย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 ในภูมินะในภูมินะไม่กลับบ้านนะ ไม่คือไม่กลับบ้านนะไม่กลับบ้านนะ
อุ้ย
ไม่โดนนะไม่โดนนะ
ตาย ยิงไม่โดนเลย
1-1กันอยู่ครับใจเย็นครับ1-1วะยัดเช่เสียเหลี่ยมมันติวะ
ตัวเมื่อกี้ต่อให้เฉยครับเดี๋ยวไม่ตึง
ได้
โอเค
อุ้ยเจ็บเจ็บนะไม่กลับไม่กลับ ไม่กลับนะไม่กลับนะบอกกันนะบอกกันนะไม่กลับเองนะไม่กลับเองนะ เฮ้ย
อุ้ยเอ้า โอเคตาย ไม่ตายนะ
เสียเชิงนะครับเสียเชิงไปแล้วนะครับ เอาตายนะเดี๋ยวนี้ตายนะ What the fuck? โอ้เสียเหลี่ยมตัวแข่งว่ะเฮ้ย เสียเหลี่ยมตัวแข่งเข้าพุ่มเอาดูดิเหลี่ยมจัดเลยเข้าพุ่มเฉยเสียเหลี่ยมว่ะ เสียเหลี่ยมตัวแข่งจัดเลย
โอเคสวัสดีครับซูมด้วย อุ้ยเอ้า
อุ้ยทำไมเลือดเต็มมา โดนตัวแข่งได้ตอนไอ้เหี้ย
โอเค
แม่งกูโดนตัวแข่งไล่ตอน 3-2 แล้วว่ะ เย็ดเค โดนคืน อ้าวสายเกิดฝันดีครับน้อง
เอ้าเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขียวนะเขียวนะไม่มีเขียว อุ้ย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 โดนหนาโดนหนาตัวแข่งโดนตัวแข่งเฮีย
เฮ้ย
ตัวแข่งโดน3 เม็ดติดๆกูว่าไม่น่ารอดกูบอกเลย
แม่นยังวะ
เอ้ยใจเย็นในชีวิตเล่นอยู่ตัวเดียวอ่ะ เอาดิครับมาดิ
อุ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โปเฮ้ยโปมันเอา
เฮ้ยมาดิฝันดีครับน้องมาตัว เขาได้ล้อมคุณไว้หมดแล้ว
<laughs> โอเค ยืนให้ยิงเนี่ยนะเนี่ย
ไปไหนวะ ตำรวจได้ล้อมคุณไว้หมดแล้ว ใจเย็น
เอ้ยอยู่ในพุ่มเหรออยู่ในพุ่มเหรอ
เปิดเลยละกัน เปิดหลายหนึ่งมาดิ
โอเค
โอเครู้กัน
อุ้ยติดเคียวนะติดเคียวนะ ติดเคียวจริงเอาเคียวมาเอากลับบ้านเลยเหรอเฮ้ย อุ้ยเอ้ยโอเคสงสัยอยากโดนจัดเปลี่ยนเคียวเหรอเฮ้ยห้ามกลับบ้านนะ ห้ามกลับบ้านนะเออ เออ
เอากลับบ้าน โอ้ยเฮียเขาไม่ติดเชียวสัส Ligky ติดเชียว จะปิดแสนเสือไม่ใช่จะปิดลงง่ายๆนะเว้ย
ห้ามกลับบ้านนะครับผมปิดเกมนะ
อุ้ย
ผมปิดเกมแล้วนะ ผมปิดเกมแล้วนะผมบอกก่อนนะ โอเค6 ตัวไป6 ตัวไปพี่6 ตัว6 ตัว
รู้สึกว่ามันต้องหน่วงยังไงไม่รู้อะ
เอา 6 ตัวไปพี่
แก้อีกป่ะเกมนึงแก้อีกไหมเกมนึงอะ
เดี๋ยว6 ตัวก่อนพี่ให้ตัวหนึ่งให้ตัวหนึ่ง
เอา ได้ ได้ มันไม่ค่อยจริงมือเขาบอกเงี้ย ได้มันไม่ค่อยจริงมือ
อุ้ย อุ้ย
สวัสดีครับน้อง
โอเค
โอเค มือเขาเร็วเกินไปวะ
เดี๋ยวขอหน่อย
0ได้ 5,000 ดาว
ข้องใจวะ ข้องใจนิดๆวะ ข้องใจกับตัวแข่งนิดๆวะ
อื
มือเขาเร็วไปไหนวะกูก็บอกว่าคุยแบบ
ม
โอเค ได้